ไว้ตัวใหญ่อะ อึ๊บ ว้าว วิ่งไปด้วยอะ ค่ะเห็นไหม เขาคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับไม่ไหว ตัวใหญ่อะ อุ๊บอุ๊บน่าได้แล้ว อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลแหวกนะคะ สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการดำน้ำเท่าไหร่ปกติแล้วตรงเนี้ยตอนเนี้ยน้ำลง ก็เลยจะเห็นทรายเห็นตรงเนี้ยหมดเลยถ้าน้ำขึ้นปุ๊บอะก็จะเห็นแค่ต้นไม้ตรงนั้นนะคะ เป็นแค่เหมือนภูเขาแค่ตรงนั้น มีรูปูเต็มเลย กาก้ามาดูปูแล้วมาดูปูค่ะ
จะจับไหม
ลองขุดดูลูก เมื่อกี้ตอนแบบว่าเรือจะมาถึงตรงเนี้ย เห็นปูวิ่งเต็มเลยตัวใหญ่ด้วย หรือว่ารู้ว่าคนมาก็เลยแบบว่า หนีไปหมดเลย เป็นทะเลแหวกส่วนตัวนะคะ ไม่มีใครเลยมีเฉพาะพวกเราเท่านั้น เห็นปูไหม กล้าเห็นปูยังโลกหาปูให้หน่อยสิครับ
ถ้าเจอรู้เอาหินไปกลางด่างนิ้วกัน
ลองขุดดูนี่ไงปูปู ตัวใหญ่ด้วย
ไหนอะ
กาก้าไปเอาจอบมาที่เรือลูก
มันไม่ถึงอะ
เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วย อย่าเพิ่งหนีนะ ไว้ตัวใหญ่อะ อึ๊บว้าวตัวใหญ่มาก โอ้โห วิ่งไปด้วยอะ วิ่งลงทะเลแล้ว ไม่กล้าจับอะจับตรงไหนอะเขาจะกัดไหม ว้าวเขาสู้ด้วยอะ วิ่งเขาแบบว่ามองดูนะแล้วแบบว่าสู้ว่าจะจับเขาตรงไหนอะ ไม่จับดีกว่าเพราะว่าเขาไม่อยากให้จับเนาะ อ่ะลองดูลองดู เขามองอ่ะมองมาที่เราอ่ะ ตัวใหญ่มากเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขา ตัวใหญ่มากอ่ะ ตาเขาน่าจะอยู่ตรงที่แหลมๆมาขึ้นมาข้างบนอ่ะ เราต้องกดตรงกระดองเขาอ่ะ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน นี่ปูตัวใหญ่มาก ทะเลแหวกอ่ะตั้งแต่ไปหลายเกาะมา อันเนี้ยรู้สึกว่าเจ๋งนะแล้วแบบ น้ำก็แบบโอเคแต่ว่ามันขุ่นหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยน้ำมันลง มาได้เฉพาะตอนน้ำลงเพราะตรงเนี้ยจะจมหมดเลยค่ะ ได้ปูมาแล้วนะคะกาก้าดู คุณแม่ได้ปูมาแล้ว เห็นไหม
น่ากลัวไม่เอาไป เอาไป
ไปเอาถังมาใส่ โอ้ยปูตัวใหญ่มาก
แม่
ปูอ่ะปูอะไรอ่ะ อันนี้เป็นปูลมนะคะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาไปเนาะปูนี้กินไม่ได้นะคะ ไปเลย วิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่งไปทางนู้นเลยวิ่งไวมากอ่ะ กาก้าไปแล้วไปแล้ว
อ้ายยกตูดเดิน โอ้ยมันวิ่งน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ ใหญ่ด้วยนะ ข้างนอกมันเหมือนมีอะไรไม่รู้อ่ะ ไปเราไปขุดปูกัน
ไป แล้วปูใส่กระถางนะ
ไปไปขุดปูกันค่ะใช่ เราต้องหาที่มีรูนี่ดู
ใส่ปะ
มีไหม
ไม่รู้
มีไหมครับอ้าวตัก ไม่มีลูกถ้ามีนะเห็น อ่ะเดี๋ยวเราไปส่องรูอื่นกัน นี่นี่ เราต้องดูเนี่ยถ้ามีปูเนี่ยมันจะเป็นรูใหญ่ๆเนี่ย รูแบบเนี้ย เนี่ยอากาก้าตักลองตักให้ดูสิครับ มีไหม อ่าตักระวังนะโดนพี่ปู ไม่มีอันนั้นไม่มีลูกถ้ามีเขาจะดิ้นแล้ววิ่งเลย เมื่อกี้เหมือนแบบตอนที่เราดูเข้าไปในรูปูอ่ะมันจะแบบเราจะมองเห็นเลยว่ามีตัวปูอยู่ขดอยู่ถ้าแบบนี้เหมือนเขาเข้าไปขุดไปอ่ะแล้วเขาก็ออกมา เหมือนเขาเข้าไปอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ออกมา ถ้าอยู่ตามบ้านเรานะนึกว่ารูงูนะเนี่ยรูใหญ่มาก มีปะการังด้วยค่ะ อุ้ย นี่ สวยมากอ่ะ มันอยู่ในใต้ทะเลนะแต่ว่าน้ำลดมันก็เลยเราก็เลยสามารถหยิบขึ้นมาได้ นี่ สวยเนาะเนี่ยมีมีซากหอยซากอะไรเต็มเลย คืนเขาไว้เดี๋ยวเวลาน้ำขึ้นนะเขาก็ ก็จะได้อยู่เหมือนเดิมเนาะ ธรรมชาติจะได้สวยๆ เดี๋ยวเราไปดูปะการังกันค่ะ ไม่ต้องดำก็เห็นนะคะเพราะว่าน้ำลดลดลงแล้วก่อนมีหอยด้วยนะคะ อุ้ยเข้ามาใกล้ๆแล้วสวยมากอุ้ยมีปูด้วย มุดลงไปแล้ว ปูไวมาก ว้าวเอาล่วงลงไปเลย เมื่อกี้ตักได้ด้วย นี่ไง เขาไวมากเลยนะคะ นี่ นี่ อันนี้ลูกปูลมนะคะ เดี๋ยวล้างก่อน ปึ๊บ อย่าหนีบกันนะ นี่ค่ะเห็นไหม เขาหดตัว อ่ะ กลับบ้านครับไป นี่อ่ะเดินเร็วเดินเร็วเดินเดินเดินน้ำใสมากเลยเห็นไหมคะ นี่ อ่ะลง ปลาตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยค่ะ ไม่ต้องดำก็เห็นนะคะอันนี้ น้ำลดลงแล้ว อุ้ยมีปูปูอันนี้ตัวสีดำอ่ะ ตัวใหญ่มาก คือปูอะไร ปูนาเหรอ <laughs> ปูนาอยู่ในทะเลได้หรือเปล่ากำลังกินอาหารเลยค่ะ
อย่าไปยุ่งเขาเลย
โอ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ อันนี้ปูลมเหมือนกันเหรอ อุ้ยเขาสู้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับไม่ไหว ตัวใหญ่อ่ะ อุ๊บอุ๊บน่าได้แล้วนี่ ตัวใหญ่มากอ่ะดูดิ คือเมื่อกี้กดตรงหลังกระดองเขานะแต่ว่ากดไม่ไหวคือเหมือนแรงเขาเยอะมาก อุ๊บไป บายบายกลับบ้าน ปะการังสวยมากแล้วก็แบบ เหมือนมีตัวอะไรกระโดดกระโดดกระโดดข้ามปะการังตลอดเวลาเลย เหมือนน้ำดีดดีดดีด มีหอยด้วยนะ อันนู้นเหมือน หอยอะไรอะเหมือนฝาหอยแครงหนูว่าต้องไม่ใช่ หอยเต็มเลย อุ้ยฝูงปลาไปแล้วไปแล้วมาเป็นสิบเลยอะ พูดถึงก็โอเคนะไม่ได้ดำน้ำแต่ว่ามาทะเลแหวกแล้วก็ได้เห็นเลย นี่มีปูด้วยค่ะนี่นี่นี่ปู นี่อันนี้ปู ปูตัวสี อันนี้ปูตัวสีเขียว น่าจะโดนพวกตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยเกาะ กำลังนอนอยู่ นี่ฝูงปลามาแล้วฝูงนี่นี่นี่มาเป็นสิบเลย เขามาด้วยกันเสียงมันดังเปาะแป๊ะเปาะแป๊ะอยู่แถวปะการังอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีปูมีปูเยอะมากเลยแล้วก็เนี่ยสีส้มสีน้ำตาลสีดำ นี่สีเหลืองเนี่ยเห็นปะนี่คืออะไรอ่ะนี่เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันมีน้ำพุ่งออกมาเนี่ยเนี่ยมันมีน้ำพุ่งออกมา มันขยับได้ด้วยอ่ะ เห็นไหมคะน้ำมันพุ่งออกมาเนี่ยมันจะมีรูอยู่อ่ะตามปะการังอ่ะเนี่ยมันจะมีรูอยู่เล็กๆแล้วน้ำก็คอยพุ่งพุ่งพุ่งออกมาตอนแรกก็สงสัยว่ามันคืออะไร เนี่ยเนี่ยพุ่งออกมาอีกแล้วอ่ะ แล้วก็มีนี่มีสัตว์มีเนี่ยอันนี้อุ้ยเห็นไหมน้ำพุ่งมาโดนตรงเนี้ย อันนี้เป็นหอยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยขยับได้ด้วย อุ้ยเนี่ยดีดน้ำกันเต็มเลย แล้วก็มีสัตว์มีอุ้ยปลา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 นี่ตัวเล็กสวยมากเลย ปลาการ์ตูนหรือเปล่าเนี่ย ดูดิตัวจิ๋วมากเลยอ่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่น่ารักอะมาตัวเดียวด้วย ตัวจิ๋ว ดูดิมันดีดดังป๊อแปะป๊อแปะตลอดเลยอะ เหมือนปะการังมันพ่นน้ำออกมาหรือเปล่า สวยจังเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาพามาดูปะการังสดนะคะ โดยที่ไม่ต้องดำน้ำ อุ้ย หอยเหรอ
ปู
ไหนอ๋อ ไหนปูอะ อ๋อ นี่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 แอบอยู่นะคะ อ๋อนี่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 แอบอยู่นะคะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นปูคือเขาเหมือน สีเขาเหมือนเขาปรับตัวหรืออะไรสักอย่างนึง เนี่ยคือมองไม่ออกเลยว่าว่าเขาเป็นปู เนี่ยสีเขาแบบ โอ้เวลาเดินก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ตายเนอะเหยียบเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะตายปะการังตรงเนี้ยตอนแรกเดินผ่านมามันสยุยมากเลยนะมันมันเหมือนงูเลยอะเหมือนงูเขียวแบบว่า มันเลื้อยไปเลื้อยมา แล้วก็โอ้มีปูด้วยอะตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ เขาอาศัยอยู่รวมกัน ดูดิ ดูตรงเนี้ยสาหร่ายมันสยุยอะเป็นสีเขียวเขียวครามไหม ดูดิ เวลามันวิ่งกับสายน้ำอะเหมือนงูเลยอะเมื่อกี้แบบเดินผ่านแล้วมันสยุยสยุย มีมีมีอะไรเกาะอยู่ตรงเนี้ย บนสาหร่ายอะ ดูดิ เห็นไหมมันเหมือนลมมันพัดแล้วมันก็เนี่ยเหมือนแบบย้ายไปย้ายมา นี่นี่นี่อ่ะกาก้าลองขุดดู
โอ้ทรายไปทับเลย
อ่ะ
ทรายนะครับนะ
อ่ะ ไม่เอาขุดออกมาสิลูก อึ๊บ ขุดออกมา อึ๊บ รูลึกมากเลย อ้าว ได้ไหมครับ
ว่าปูมันจะตายอยู่ไหมนี่
ไม่มีอ่ะ
ไหนบอกว่ามัน
เมื่อกี้คุณแม่เห็นมันวิ่งเข้ามาในรูอยู่อ่ะ
มันอาจจะสร้างรูตรงนี้ ไม่มี
โอ้ นี่แบบเหมือนรูแบบว่างูเหลือมอะไรอย่างเงี้ย ใหญ่มาก สี่นิ้วห้านิ้วอ่ะ
พัดมันให้มันหายใจไม่ออกนะ